สำหรับมาตรการอื่นๆนะคะดิฉันเองก็ขออนุญาตเน้นย้ำลงไปในบางนโยบายที่ท่านสมาชิกได้กล่าวถึงนะคะก็คือเรื่องของระบบรับจำนำข้าวค่ะก็เรียนว่าระบบรับจำนำข้าวนั้นเป็นนโยบายที่ต้องการสร้างความ มั่นคงของรายได้ให้แก่เกษตรกรให้มีรายได้มากขึ้นนะคะแน่นอนระบบรับจำนำข้าวนั้น เป็นทางเลือกของเกษตรกรค่ะเพราะว่าถ้าเกษตรกรสามารถที่จะ ไปขายยังร้านค้าหรือขายที่อื่นทั่วไปได้ราคาดีกว่า ก็เป็นทางเลือกแต่รัฐบาลมีทางเลือกในการที่จะมีโครงการรับจำนำข้าวนั่นก็จะเห็นว่าทำไม เราตั้งงบประมาณไว้ ต่อข้าวทุกเม็ด 410,000 ล้าน แต่จริงๆแล้ววันนี้มารับจำนำอยู่ประมาณ21ล้านตันนะคะซึ่งก็ต้องเรียนว่าจะเห็นว่าการด้วยโครงการนี้ทำให้สามารถที่รักษาเสถียรภาพของราคาได้ณวันนี้นะคะราคาข้าวเปลือกในตลาดได้ปรับตัวสูงขึ้นถึง 8% นะคะซึ่งก็อันนี้เป็นภาพรวมค่ะเพราะว่าราคาต่างๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับระดับความชื้นที่จะมีการวัดนะคะแล้วก็จากที่เรียนว่าวงเงินนะคะซึ่งวงเงินที่ใช้ต่อการรับจำนำต่อ1รอบปีค่ะก็คือนาปีและนาปรังนะคะ เป็นวงเงินที่รวมทั้งมันสำปะหลังและยางพาราด้วยอยู่ใน 410,000 ล้านค่ะณวันนี้ใช้จริง 359,160 ล้านบาทนะคะซึ่งเป็นวงเงินที่รวมพืชผลเกษตรอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็ต้องเรียนว่ายังคงมีการทยอยในการที่จะรับรายได้ตั้งแต่ไตรมาสตั้งแต่ปลายไตรมาสนี้แล้วก็จะจบตามรอบ MOU ที่ได้มีการคุยกันนั้นต่อ1รอบปีณสิ้นปี56ก็คาดว่าจะมีเงินนำส่งเข้าระบบอยู่ที่ประมาณ 240,000 ล้านถึง 260,000 ล้านนะคะ นี่คือเป็นวงเงินที่จะเป็นวงเงินที่หมุนรอบเข้ามาค่ะนี่เรียกว่าเป็นวงเงินต่อรอบนะคะซึ่งก็จะมีรายได้เข้าซึ่งก็อยากให้เรียนว่าเราต้องดูในส่วนของรายได้เข้าซึ่งกำลังจะทยอยเข้ามาซึ่งตรงนี้ตัวเลขจะอยู่ที่ทางกระทรวงการคลังค่ะยังไงก็ตามดิฉันก็ได้ให้นโยบายกับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะที่ดิฉันมอบหมายให้เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติทุกครั้งนะคะว่าการทำงานทุกอย่างนั้นโดยเฉพาะในส่วนของการระบายข้าวต้องเป็นไปอย่าง ตรงไปตรงมาและโปร่งใส และที่สำคัญต้องไม่ให้ขาดทุนเกินกว่าการประกันราคาข้าวในปีที่ผ่านมาค่ะอันนี้ก็ได้เน้นย้ำไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้เองนะคะต้องให้เป็นธรรมและตรวจสอบได้นะคะสำหรับก็ต้องเรียนว่าสำหรับนโยบายนี้นะคะนอกจากเรามองว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรแล้วนะคะก็อยากให้มองอีกมุมหนึ่งว่านโยบายนี้นอกจากจะช่วยเหลือเกษตรกรนะคะเพราะว่าจริงแล้วเกษตรกรถ้ามีรายได้เพิ่มขึ้นส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นนั่นเขาก็จะไปสามารถที่จะเอาเงินตรงนี้แหละค่ะไปจุนเจือครอบครัวไปใช้จ่ายถามว่าถ้าผู้ที่มีรายได้น้อยจากรับมา100 บาทก็ต้องใช้หมด100 บาท ท่านสมาชิกลองคิดดูนะคะว่าจาก100 บาทที่ใช้ไปทั้งหมดนั้นจะหมุนเวียนกลับเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างไรจะกลับมาเป็นภาษีคืนกับประเทศอย่างไรนั่นคือสิ่งที่ดิฉันเรียนว่าเราต้องสร้างความแข็งแรงให้กับประเทศสร้างความยั่งยืนให้เกษตรกรสุดท้ายแล้วมีเงินเหลือเกษตรกรก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้เถอะค่ะ พี่น้องชาวนาถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ถ้าเราไม่ส่งเสริมภาคการเกษตรเราไม่สามารถทำให้เกษตรกรของเราได้ยั่งยืนนี่คือรายได้ที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาในอนาคตสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็ต้องเรียนว่าหลายๆท่านอาจจะมีข้อกังวลมากมายว่าการตรวจสอบเป็นอย่างไรนะคะจริงๆแล้วดิฉันเองก็ได้ให้มีการ ติดตามการตรวจสอบต่างๆว่าต้องเป็นไปอย่างโปร่งใสนะคะก็มีการปรับระบบในส่วนของจุดโรงสีต่างๆนะคะมีจำนวนมีการปรับด้วยนะคะว่ายังไงต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอด 24 ชั่วโมงปรับคณะกรรมการมีภาคประชาชนเข้ามากขึ้นนะคะแล้วในระยะยาวนะคะก็จะมีการติดตั้ง กล้อง CCTV ณจุดรับจำนำค่ะเพื่อให้สาธารณชนได้ตรวจสอบนะคะรวมถึงการที่จะส่งเสริมให้มีการสร้างระบบไซโลในการเก็บรักษาข้าวให้มี สามารถที่จะเก็บไว้นานขึ้นนะคะแล้วก็ยังจะให้นำเอาระบบ IT หรือระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการเก็บข้อมูลทุกขั้นตอนค่ะซึ่งตรงนี้นะคะเราจะเก็บตั้งแต่ขั้นตอนของการขึ้นทะเบียนที่เกษตรกรนะคะการออกใบรับรองหรือแม้กระทั่งการที่อยู่ที่จุดลงสีธกส. แล้วก็คลังสินค้ากลางนะคะหรือว่ากรมการค้าต่างประเทศและรวมถึงผู้ส่งออกค่ะถ้าเราเก็บทุกขั้นตอนมีการตรวจนะคะตามหลักบัญชีที่เรียกว่าการตรวจและคอนไซน์ต่างๆนั้นเราจะลดความซ้ำซ้อนเราจะลดการทุจริตได้สิ่งต่างๆเหล่านี้รัฐบาลก็อยู่ในแผนในการที่จะปรับปรุงในการเพิ่มความเข้มนะคะแล้วก็เราเอง ในส่วนของการเชิงรุกก็ได้มอบให้ท่านรองนายกเฉลิมในการที่จะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและในโครงการของรัฐบาลเรื่องของการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันก็ได้เปิดให้กับพี่น้องประชาชนที่จะแจ้งแหล่งเบาะแสแล้วเราก็ส่งเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบตลอดเวลาค่ะนะคะจากตรงนี้เองนะคะก็เรียนว่า ผลการสำรวจนะคะถามว่าหลายท่านก็อาจจะบอกว่านโยบายดีหรือไม่ดีสิ่งที่เราอยากถามก็คือผู้ได้รับประโยชน์โดยตรงค่ะก็คือพี่น้องประชาชนนะคะจากผลสำรวจของสถาบันต่างๆไม่ว่าจะเป็นนิด้าโพลเองก็ดีสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยหอการค้าอีสานโพลพบว่าส่วนใหญ่แล้วพี่น้องประชาชนพึงพอใจกับนโยบายรับจำนำข้าวค่ะซึ่งทุกโพลเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะถ้าให้ประชาชนมีความสุขรัฐบาลก็ต้องมีความสุขค่ะนั่นคือความเป็นดีกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชน มีคำถามอีกคำถามหนึ่งบอกว่า ประเทศไทยจะเสียแชมป์หรือเปล่านะคะก็ขออนุญาตใช้ชาร์ตนี้นะคะก็จะได้เห็นนะคะว่าจากชาร์ตนี้นะคะแน่นอนค่ะถ้าเราดูจากปริมาณการส่งออกข้าวช่วงเดือนมกราคมถึงตุลาคมนะคะประเทศไทยเป็นที่3ค่ะรองจากเวียดนามและอินโดนีเซียเพราะเวียดนามส่งอินเดียขอโทษนะคะจากเวียดนามและอินเดียประเทศไทยเราเป็นที่3นะคะแต่ถ้ามาดูในราคาเฉลี่ยนะคะที่หลายท่านกังวลว่าเราจะขายราคาถูกหรือเปล่านะคะราคาเฉลี่ยของประเทศไทยอยู่ที่679เหรียญค่ะ นะคะเหรียญสหรัฐต่อตันนะคะในขณะที่เบอร์1ก็คือเวียดนามอยู่ที่445ค่ะถ้ามาดูมูลค่าการส่งออกค่ะก็อยู่ที่ 3,897 เราเป็นที่1นะคะ ถ้าถามในฐานะที่เป็นคนไทยดิฉันคงอยากเห็นจำนวนเงินมากกว่าจำนวนตันค่ะ